พระเอกบ้านสีภูคุณหนูรักแท้รับบทบาทเป็นเจ้าสมพร ลูกชายของคุณลุงและอุ่นเรือนที่ติดท้องมากับพ่อสรศักดิ์ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมในท้องเรื่องครับคนใจบาป ไอพร
มีคนเป็นเพื่อนสมพรด้วย
เสื้อเพชรจำนำอีกแล้วเหรอ
ชีวิต ของผม สมพร ด้วยใจสะท้อน นั่งทุกข์ มันโชคร้าย ใจของลูก มันแสนสุด หลีกเลี่ยง สวรรค์ท่านว่า มาอุปโลกเหมือนอยู่ในโลก ลำเอียง
มึงเป็นอะไรวะพอมึงอย่าไปคิดมากนะเฮ้ย อย่าคิดเยอะ มึงเครียดอะไรหรือเปล่าวะ
เครียดเลยพี่
ทำไมพร
น้องๆทำไมไม่ชอบเลยก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
บอกว่าผมหน้าตึงหน้าตึง ตึงตรงไหนอะผมแค่ไปฉีดโบท็อกมา
คิ้วอ๋อคิ้วยังไม่เข้าที่
คิ้วมันยก ยังไม่เข้าที่
ระวังนะรูปร่างมันจะเหมือนสอนเทพเขานะ
ทุกวันนี้สมพรเกิดมา ดูสิพี่ พ่อก็ไม่รัก มีแม่ แม่คอยห่วงหาแต่ยังไงซะเมื่อพ่อเป็นคนกฎเกณฑ์สมพรก็อยู่ไม่ได้เหมือนเกิดมาช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยอะพี่
เอาไอพรมึงเคยไปดูดวงมั่งหรือเปล่า
ก็เคยดูนะแต่ดูดวงมาหลายปีแล้ว
มึงดูได้ไม่ใช่เหรอ
เอางี้ กูเนี่ยพอดูได้กูเคยมีตำราอยู่ตำราองคชาตอยู่ในห้องกู
เฮ้ย องคชาตมันคือตำราเหรอ
ตำราองคชาตอย่าเถียงที่กูโตแล้ว มึงเกิดวันอะไร
วันเสาร์
วันเสาร์เดือน
4
ปี
มาเสง
ชวดหนูฉลูห่านขานอีโก้งมาลงอีเก้งมาเสงเฮียมาเมียแย้ นี่ปีไม่ค่อยดีนะเนี่ย
เกิดปีเหี้ยเลย
เกิดวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์ครับ
วันอาทิตย์เขาว่าได้มาเท้าสิงหนยกพลโปกปิดแผงสอนพิกรอิดถูกอินทรทิศที่ท้ายทอยวันจันทร์ลักลามตามรอยสีดาถูกทศกัณฐ์ลงกาพารถเลี้ยวตามไปเจอแม่ชีนั่งเยี่ยวอยู่โคนต้นจันทร์วันอังคารจะประมาณก็มากมีเหยียบนกกระทูเป็นนกกระทาตะตาติตีคนนมตั้งจะกลายเป็นคนนมยานคนหัวล้านเขาเรียกว่าคนหัวดีวันพุธบริสุทธิ์โสภีจะจรลีต้องมีเวลาได้เมื่อพนักถือชนะชมิลล่าเหาะขึ้นข้างฟ้าเมื่อเวลาสองยาม วันพฤหัสขัดขาสือไร้ขือไม่ได้การองคตตดใส่หม้อตาลขว้างหัวยมบาลหัวโนเท่ากระบุง
เออ
วันศุกร์ยาวยันลุ่งพาเมียเข้ามุ้งพันพุงต่อยมวยได้เมื่อหนุมานหนุมวยนั่งทอกระบวยสารกระบุง
ตกใจหมด
วันเสาร์วันนี้วันของเองละ
โอ้ใจหายแวบ
วันเสาร์
ครับ
วันเสาร์เข้าลบชะตาเองตกเห็นจับไม่รวยได้เมื่อหนุมานเป็นขุนบาลออกหวยองคตเป็นเสมียนหัวเลี่ยนมันหัวครัว
หัวอะไร
หัวหนุมาน
หมูหนุมาน
อ่ะ
เป็นยังไง
มันจะคล้ายๆพระล่วงใส่หมวกเทโบทิ้งดิ่งลงมา
โอ้ย
ยังไงวะ
พี่ไม่รู้เรื่องเอาตรงๆเลยมันคืออะไร
มันจะเหมือนหัวกระเจียวนี่แหละ หัวมันจะบานออก
ชีวิตผมนี่มันอยู่กับหัวกระเจียวหรือยังไงอะลูก
เออนะกูก็หยอกล้อมึงไปแล้วมึงกินข้าวยังเนี่ย
เออมึงคิดมาก
ยังเลยยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เช้าทำแต่งานลุง
เอางี้งั้นมึงนั่งพักไปก่อนเดี๋ยวกูไปดูให้
จะนั่งได้เหรอถ้าเกิดไม่ทำเดี๋ยวพ่อก็ว่าพ่อก็ตี
เดี๋ยวกูไปดูข้างนอกให้ถ้าพ่อมาเดี๋ยวกูจะเรียกมึงเอง
มันห่วง
พี่
ฮะ
ทางที่ดีนะไปบอกหลวงพ่อได้ไหม
ว่า
พรุ่งนี้เก็บเครื่องเล่นให้หมดเลย
ทำไมอ่ะ
มันเจียวจ้าวยังไงก็ไม่รู้
เด็กมันก็อย่างนี้แน่
เด็กเขา
อ่ะ ผมนั่งพักก่อนแล้วกันนะ
เออเดี๋ยวกูไปอยู่ข้างนอกเอง
เออไปก็ไปดู
ลืมดูกระจกมาแต่ห้องเลย พี่มวย เป็นนางเอกมาหลายวันพี่มวยไม่เคยติดรางวัลเลยอะ แต่วันนี้เป็นตัวตอแหลแล้วเผื่อได้พี่มวยพี่มวยวันนี้หนูตอแหลไหมคะพี่
ตอแหลจ้ะ
พี่มวย พี่มวยอะ
อีเวนนี่น่าทำกระเจียวล่ำใส่แล้วเกิน
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกตอแหลแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกตอแหลแล้วค่ะ
อ๋อยังหรอกค่ะยังมีดอกทองอยู่ค่ะ
ว่า
อีพิษแหม
ใครเนี่ย
อ้าวกูไงไอ้ชุยไง มึงจำไม่ได้ไง
พี่สมพรอยู่ปะ
โอ๊ย คือมึงมาหาไอ้พรเหรอ
มาหาพี่พรแล้วเนี่ยวันเนี้ยส่งพี่สวยไหมพี่
อืม ก็สวยแหละมึงเออมึงโตแล้วมึงก็สวย
สวยเหรอ อุ้ยจริงเหรอเนี่ยวันเนี้ยโตแล้วอะ
เออ มาดิอีเหี้ยมาดิมาดิ
อะไรอะ
อีเวนเดี๋ยวจะให้กระบังลมเคลื่อนเลย
เขิน
อันนี้มาหายพรเหรอ
มาหาพี่พร
มึงรอกูแป๊บเดี๋ยวกูไปบอกให้
รีบไปนะ
ไปรออยู่ตรงนู้นก่อนไอ้พร
ไม่ว่าง
เออไม่ว่างก็อะไรวะ มึงเรียกอะไร
อะไรอ่ะพี่
อีสายเดี่ยวเที่ยวดึกซ่อนตึกตอแหลอีพิษ
น้องมา
มาอีกแล้ว
แล้วน้องมาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้มันจะมาหามึงนี่แหละ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไล่ไปเลยไหม
ไล่ไปเลย
โอเคขออภัยหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถให้บริการทางเพศได้ขณะนี้ กรุณาติดต่อด้านในครับ
จะบ้าเหรอ อุ้ยตกใจนึกว่าซ่อง
ห้องเฮียอะไร
ต้องโดน
ไม่ใช่คนเรื่องนั้นทุ่งเสือไทยอีเวน
เดี๋ยวไปก่อน
เข้าอยู่ใน เดี๋ยว โอ้ย อีเพชร
ไอ้อย่า
ไอ้พอสไอ้เวนมึงต้องดันออก คนที่อะไรกดลงก็ไม่จะดันออก มึงอย่าไปเพลิดเพลินเจริญใจกับปากมันสิ
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
ชบา
ชบาไหนแล้วสมพิษ
สมพิษ
ไอ้เหี้ยตั้งแต่ไวพจน์เมื่อคืนแล้ว
มั่วไปหมด สวัสดีค่ะพี่พร
สมพิษ
ว่าไงคะ
ใครสั่งสอนเจ้าให้เจ้าหวัดดีแบบนี้เนี่ย
คุณพ่อสอนมาพี่สมพร ไอ้คันเนี่ย
พี่หายาแก้คันให้สมพิษหน่อยไป
พี่สมพรนี่ไม่อ้อมค้อมเลยนะวันนี้ที่ฉันส่งพิษมาเนี่ยอยากถามอะไรหน่อยได้ป่ะ
ถ้าอยากจะถามอะไรพี่ก็ถามมา
ตอนนี้ฉันส่งพิษเนี่ย
อ๋อพระพวยเอามาให้
ขอบคุณนะคะ
ขอถาม ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนความตอแหล
เจริญและอีเวน
ขอบคุณนะคะพูดแทนแล้ว
เฮ้ยเวลาเฮงต้องทำแบบนี้เหรอ
ต้องทำแบบนี้
พี่มวยขอแบงค์พันใบไง
โอ๊ย
นี่ไงไม่เมื่อวานน่ะหนูลืมบอกพี่เพลงพี่เอไม่ดังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนร้องก็พี่เอไม่ทำแบบเนี้ยเพลงมันไม่ดังไง
ต้องทำอย่างนี้เหรอ
เวลาได้มาต้องทำด้วย
เดี๋ยวพี่ลองพี่ได้แบงค์พันก่อนพี่จะถามมั่ง
โอเคโอเคแม่มีแบงค์พันสักใบไหมคะให้พี่เอหน่อย
นางเงียบอยู่แล้วสมัยนี้ ไม่มีใครลุกหรอก
พี่สมพรฉันจะโตเป็นสาวแล้วทุกวันนี้ฉันต้องมีความรักอยากชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่งพี่
สมพิษมีความรักแล้ว สมพิษโตพอจะมีความรักแล้วเหรอ
โตแล้วฉันก็ 18 19แล้วนะตอนนี้
เอาละ
ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นใครที่พี่รู้จักพี่จะไปดูให้และพี่จะคอยคุยให้ว่าคนนั้นน่ะนิสัยดีหรือเปล่า
ผู้ชายคนนั้นที่ฉันชอบก็คือ
อีเวนไปจับบุ้งทะเลซะแล้ว
ไม่ใช่บุ้งมันจับข้าวหลาม
เขิน
โอ้
โอ้ย
โหไอ้เหี้ยกระบอกเล็กมาก
ข้าวหลามช็อตไง
พี่ของพี่ขนาดเลย
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยมึงเป็น
เป็นอะไรเนี่ย
มุ่งมากเลยแล้วเนี่ย ฉันชอบพี่สมพรอยากให้พี่สมพรมาเป็นผัวของฉัน
สมพิษ
อะไร
เราสองคนคือพี่น้องกันพี่รักเจ้าไม่ได้หรอกถ้ามีธุระแค่นี้กลับไป
ไม่ไป สงสัย
ใครเนาะเคยเห็นนะ
คนละสงสัยแล้วพี่
โอ้ยเฮ้ยกูไปครอบฟันเหลืองมาแตกแล้วเนี่ย
สมพิษ
สงสัย
อีเอ็มมึงนี่เฮี้ยจริงๆมุ่งจริงๆ
ไม่
เผาๆบ้างเลย
ตอนแรกมาแล้วมันคีบลุกอยู่ไง
เผาๆบ้าง
ตอนนี้ไม่ต้องคีบลุกแล้ว ชอบกูเลย
ไปเอ็มลองมันปูทะเลดูไหม
บอก อัน นี้มันปูเหรอ
มันปู
น่าเกลียด
ถ้าเรียกตรงๆก็คือขี้เปียก สงสัยอะไรเข้าไปสิ
เขาร้องเพลง
มึงสงสัยอะไรนักหนามึงร้องเลย
มองที่ตั้งใหม่
อ๋อ
น้องเอมมันขี้สงสัยหิวเนื้อนมไข่
อัจฉริยะ
ส่งพิษ
สู้เขา
สู้ครับ
พี่ไม่เคยดูดนมตายเต้า
สู้เขา
อย่า
ว้าวโอ้ย นี่มันน้องชิบหาย
กูจะช่วยมันขึ้นมา
ช่วยเฮียหาเรื่องขี้แตกเอามาดิ
ไอ้ต๊อบ
มีน้อยกินตามน้อยเว้ย มีน้อยกินตามน้อยเว้ย
นายนี่อะไร
เฮีย
ไม่ต้องร้องเหรอ
ไม่ต้อง
พ่อหมวดค่ะ
โอ้โหเก่ามากไอ้เฮีย
เมื่อวันที่ 12เราสองแถวเห็นแต่เดินผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้เขาชื่ออะไรผิวดำแดงกล้ามใหญ่ๆเขาย่องมาตามหนูมาเขาจับเขาจูบเขาลูบเขาโอ้ยหน้าอกตัวนั้นที่มีตาก็เป็นกลมๆแถมมีขนตัวเล็กยุบยิบมีปากก็มีอันเดียวแถมยังเที่ยวบนผิดไปทั่วหนูอยากเอามือสะกิดจะอยากจะรู้มันคืออะไร
อ๋อกระโปรง
ถามพี่อะไรส่งเดชเวน
อะไร
มีขนดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กด้วย
เอ็ม สเปรย์หมดเหรอ
ทำไมอ่ะ
หันหลังนี่
เล่นขนาดนั้นก็น่าหลุดอยู่หรอก
ก๊อฟ
นี่ผมจริงมั้ยอีกเลย
ก๊อฟ ฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่วิกไอ้เหี้ย
น้องมันเจ็บ
หล่นเลยล่ะ
พี่เอเดี๋ยวเบิกตังค์ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
2,500เนี่ยพังไปแล้วเนี่ย
ไม่จีบน้องผมน้องมันเจ็บ
ขอโทษ
เป็นผู้หญิงยังไงมันก็เป็นผู้หญิงอย่าไปถือสาน้องนะ
ผมจริง
จะยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมใช่ไหมถ้าไม่รัก ช่วยด้วย
เป็นอะไร มึงเป็นอะไร
ก๊อฟ เผลอมือเปล่า
ไม่ได้เผลอ ไอ้ที่ตีซิลิโคนเคลื่อนเลย เราเป็นผู้ชาย
เออ
มันไม่โดนจมูกหรอก
ค้างอยู่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องไปแก้ใหม่นะ
ทำไมอ่ะ
ทำจมูกใหม่เฮียแม่งไม่ดีเลย
ทำไม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแก้แล้วแก้ให้เป็นรูเดียวหายใจโล่ง
แก้ไง
ไป
อะไรเขินไง
มา
คอเคสด้วยถ้าไม่รักอ่ะ
มึงบอกใครคอเคส
เมื่อไหร่จะโดนพี่เอสักที
ของมันไม่ถึงขนาดนี้หรอกของมันเนี่ย ไปเยี่ยวด้วยกันมาแล้ว
ดูถูกพระเอก
จริงๆ
รู้ได้ไง
ถ้าไม่รัก
ต้องเอาแหนบไปด้วย
เมื่อยนะพี่บอกแล้วนะถ้าเกิดกับพี่เนี่ยเมื่อยปากเลยนะ
ใช่เพราะต้องอย่างเงี้ย ทั้งปากทั้งมือ
ที่ทำมือได้ชัดเจนกว่า
บ้าลิเกเขาไลฟ์สดมึงเล่นอะไรอย่างนี้
กระทั่งแม่งอะคณะอื่นมีแบบเราไหม
เออไม่มีอะสิ
ไม่มีกระทั่งแม่ง
ถ้าไม่รักแล้วจะปั๊มแล้วจะปั๊ม
ช่วยด้วย
ใจ วิ่งเข้ามาจะลากขา รัวปั้มเลย
หยุด
ทำไม
โสภิต เจ้าทำอย่างนี้เจ้าทำไม่ถูก
ใช่
ในฐานะที่พี่เป็นพี่ วันนี้พี่สมพรจะสั่งสอนเจ้าว่าอย่าทำแบบนี้
จัดการมัน
ถอยมา
อ๋อเฮ้ย
ด้วยการที่สมพิษนั้นทำกิริยาท่าทางไม่สมควรต่อหน้าสมพร
หนีมานี่ สมพิษ
จึงขับไล่ตี
อ๋อ